สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม แล้วก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับมีบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินก่อนได้นะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางลาวสามัคคีของเราเมื่อคืนนี้ ก็มาดูนะครับว่าเข้ารอบไหนบ้างนะครับพี่ๆลาวสามัคคีนะครับผมให้สองกับแปดรูดแปดนะครับผลที่ออกสี่ สี่ หกกับแปด สี่ นะครับแปด สี่ของเราไม่มีนะครับให้แปด สาม แปด ห้านะครับ พลาดแต้มเดียวเองนะครับใครวิ่งรูดที่แปดรอบนี้นะครับเข้าไปที่แปด สี่นะครับสายรูด ลาวสามัคคี vip ให้ศูนย์กับหกนะครับ ผลที่ออกศูนย์ เจ็ด หนึ่งกับแปด ศูนย์นะครับ ของเราเน้นนะครับพี่ๆดู พี่ๆดูสามตัวผิดแค่ สามตัวตรงเนี่ยผิดแค่แต้มเดียวนะครับอันนี้ศูนย์ หก หนึ่งอันนี้ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับเน้นหก หนึ่งเนาะมาเจ็ด หนึ่งนะครับน่าเสียดายในรอบนี้นะครับพี่ๆส่วนใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่แปดศูนย์นะครับตัวเจาะไม่มีนะครับผม ลาว vip นะครับ ลาว vip นะครับผมให้ห้ากับเก้านะครับรูดห้าผลที่ออกแปด แปด เจ็ด หก แปดนะครับของเราไม่มีนะครับพี่ๆก็หลุดไปหนึ่งรอบนะครับ แต่รอบนี้น่าเสียดายจริงๆนะครับพี่ๆสามตัวตรงเนาะแต้มเดียวเองนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆวันที่สิบแปดนะครับ ก็ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ วันที่สิบแปดนะครับรอบแรกของเราลาวสามัคคี ลาวสามัคคีผมได้ หนึ่ง แล้วก็ห้านะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปดนะครับเม็ดเดียว ห้า หนึ่ง แปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ลาวสามัคคี vip นะครับลาวสามัคคี vip ผมได้ศูนย์แล้วก็หกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับเม็ดเดียวศูนย์หกเจ็ด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip นะครับผม ลาว vip ค่ำคืนนี้ผมได้ หก แล้วก็สองนะครับ สายรูด เลขสองนะครับ หกสอง หกเจ็ด หกแปด สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปดนะครับเม็ดเดียวหกสองแปดนะครับผม สองแปด สองเจ็ดแล้วก็หกแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับพี่ๆแล้วค่อยตามนะครับเนาะก็ไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอาที่ตัวเลขโดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับ ก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ